สวัสดีจานด้วยนะครับผมอ่ะมาเลยนะครับผมทองบอกเลยว่าผมเตรียมไว้แล้วนะเว้ยทุกคนยังไงคลิปนี้ไม่ต้องพูดเยอะขอสักสามไลค์แล้วกันนะครับผมตามหาชายคนนี้ epic แบบใหม่ขอสักสามเบอร์สามนะครับส่วนแบบจานคนไหนที่ยังไม่ติดตามเนี่ยผมขอเป็นติดตามได้ไหมเป้าหมายหนึ่งแสน subscribe นะครับฝากด้วยมา ขอคนเดียวขอสักสามไลค์แต่ใครไม่ติดตามนี่ผมฝากด้วยนะครับกำลังใจง่ายๆมาไม่ต้องพูดเยอะเราไม่ต้องลีลาเว้ย เอาไม่เป็นไร นะครับดำไม่เป็นไรเว้ย ไม่เป็นไรเองอืมแต่ยูเว่มา ประตูคนใหม่ของยูเว่นะ โอเค ไม่เป็นไรหนึ่งเปิดไปไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน นะ มา เอาเว้ยขอบคุณติดตามด้วยนะครับเป้าหมายนะหนึ่งแสนติดยังไม่มา โอ้ ที่จริงมันต้องออกได้บ้างแล้วเพื่อน โอ้อินเตอร์ว่ะบาเรล่าว่ะ เอานะ ยังนะตอนนี้สองเปิดคือไม่มีอะไรนี้ขนาดไม่ลีลานะเว้ย เดี๋ยวให้ดูนี่ขนาด เอานี่ขนาดไม่ลีลานะครับยังขาวสะอาดไม่มีรอยด่างดำเลยนะครับ มา ดูดิ แล้วจะบอกว่า อืม มันไม่หลุงเว้ย ทำไมมันไม่หลุงล่ะเพื่อน โอ้โห เป็นไฮไลท์ ใครวะเนี่ย โอ้โหลึกเลยไม่รู้จักนะเดียโก้ใครเนี่ยเดียโก้คอปโปล่าหรอหน้าการ์ตูนเลย นะครับหน้าการ์ตูนแล้ว เฮ้ยแต่มาสองของปอโต้ด้วยนะครับ ลูกนี้ผมดึงเชิงดีกว่าไหม มีหมุนด้วยนะลูกนี้แบบ กดสักหน่อยอะไรเงี้ยคือแบบเออลีลาหน่อยอะไรประมาณนี้ดีไหม โอ้อะไรครับเนี่ย พอไม่ลีลาก็ไม่ออกให้เลยนะ มา คือก็เกินไปบางทีอะ เฮ้ย สงสัยผมจะโดนว่ะเฮ้ยกดข้ามเลยได้ไหม เอ ซี มิลานนี่มาครบนะยูเว่อินเตอร์ เอ ซี ตอนนี้ ให้มันได้อย่างนี้ดิ ให้มันได้แบบนี้ ขายนาโปลีไหมแบบมาคนแรกอะ ให้ดูก่อนสี่เปิดบางคนได้ครบไปแล้วนะครับ สี่เปิดเนี่ยบางคนได้ครบไปแล้วเว้ย cancel สักที ค้างสักหนึ่งสองสามมา ขอเถอะแบบ แบบว่าดำอีกแล้วอะครับ โอ้โหพี่ออมมาดิหลวงพี่ หลวงพี่เดเพื่อน โอ้โหตามสูตรจัดตอนนี้นะ ตอนนี้คือตามเป้ามากเว้ยคือคุ้มแล้วโคนามิคุ้มไปแล้ว แถวบนไม่ออกสักคน โอ้โหหวานเจี๊ยบมา คือถ้าไม่ใช่เนี่ยผมว่ามัน เฮ้ย เพื่อน ขอจบเลยได้ป้าอย่าเสื้อแดงก่อน เฮ้ย ได้หลุนได้หลุน ได้หลุน หวานเจี๊ยบโอเค ไม่เจ็บเยอะเกินไปมาแล้วครับผมเป้าหมายเดียวของฉัน โอ้ย นี่ไงกระแทกก็ไปดีสะใจเว้ยหม่งก็ไปดี เฮ้ยเสียเสียไปเพื่อน โอ้โหมาแล้ว โอเค โอเค อาจจะเจ็บ แต่พอรับได้ หกเปิดโอเคเจอกันขอบคุณไลค์กับติดตามด้วยนะครับจานตามเป้าครับตามเป้าคือแบบไม่มีของแถม